ห้า วิธีแก้โรคขี้หึง ข้อหนึ่ง เปิดใจกับเขาว่าเราขี้หึง ถ้าคุณเป็นสาวที่ขี้หึงมากๆนะคะ คุณต้องเปิดอกเปิดใจกับแฟนคุณนะคะว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ขี้หึง แต่คุณเนี่ยไม่อยากจะมีนิสัยแบบนี้หรอก การที่คุณนะคะบอกแฟนคุณตรงๆเนี่ยผู้ชายเขาจะเข้าใจมากๆนะคะ แล้วเขาจะคอยระวังเนื้อระวังตัว ซึ่งจะไม่ทำให้คุณเนี่ยต้องกังวลใจนะคะ ซึ่งจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อสอง ไม่พูดประชดประชัน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณหึงหวงแฟนคุณ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้คุณก็ตาม อย่างเช่นเขาอาจจะแบบว่ามองไปดูผู้หญิงสวยๆ ผู้หญิงเซ็กซี่ใช่ไหมคะ ซึ่งคุณก็แบบว่า เอ่อ ขี้หึง แล้วคุณก็พูดประชดประชันแฟนเขา ซึ่งเมื่อคุณทำแบบนี้คุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่น่าเบื่อน่ารำคาญมากๆ ดังนั้นเมื่อหึงแฟน หึงแฟนนะคะ ก็บอกแฟนไปตรงๆนะคะว่าเธอทำแบบนี้ไม่ดีนะ ฉันไม่ชอบ ฉันหึงนะ หยุดทำแบบนี้ได้ไหม เมื่อแฟนคุณนะคะ เขาได้ฟังสิ่งที่คุณพูดตรงๆแบบนี้ เขาจะเข้าใจมากกว่า ซึ่งจะช่วยลดอาการขี้หึงอาการงี่เง่าของคุณลงไปได้นะคะ ข้อสาม อย่าส่งข้อความไปหาผู้หญิงที่คุณสงสัยเด็ดขาดนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณสงสัยว่าแฟนคุณเนี่ยจะไปกิ๊กกับคนนั้นนะคะ แล้วคุณก็ไปสืบมาว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร Facebook อะไร แล้วคุณก็ทักแชทข้อความไปหาว่าเธอกับแฟนฉันเนี่ยรู้จักกันใช่ไหม เป็นอะไรกันหรือเปล่า ฉันเนี่ยคือแฟนตัวจริงนะ แบบว่าคุณแบบว่าโชว์ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหนักมากนะคะ ซึ่งคุณทำแบบนี้สถานการณ์จะยิ่งแย่ลงแล้วก็บานปลายมากยิ่งขึ้น แล้วแฟนคุณจะมองว่าคุณเป็นคนที่งี่เง่าน่ารำคาญ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ประสาทนะคะ แล้วเขาจะกลับกลายเป็นว่ามองผู้หญิงคนนั้นเป็นนางเอกในทันที ดังนั้นสงสัยหึงหวงอะไรไม่ควรจะส่งข้อความไปลาวีไปละลานผู้หญิงอีกคนนึงนะคะ ข้อสี่ ภูมิใจในตัวเอง ข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการที่คุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ขี้หึงเกิดจากที่ คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณไม่ภูมิใจในตัวเองนะคะ คุณไม่ภูมิใจว่าคุณเก่งพอสวยพอยอดเยี่ยมพอเซ็กซี่พอ จึงทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าหึงแฟนคุณหนักมากนะคะ ซึ่งเมื่อคุณทำแบบนี้เนี่ยความรักของคุณอาจจะแบบว่าพังลงได้ ดังนั้นนะคะ สาวๆควรจะหันกลับมารักตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง พูดชื่นชมให้ตัวเองในด้านดี ให้คุณคิดว่าฉันเก่งพอสวยพอยอดเยี่ยมพอ แล้วก็มั่นใจในตัวเองไปเลยนะคะ ซึ่งเมื่อคุณทำแบบนี้ได้นะคะ คุณจะไม่เป็นผู้หญิงที่ขี้หึงอีกเลย แล้วคุณก็จะรักตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ข้อห้า ไม่มีอะไรที่เป็นของเรา ถึงแม้จะเป็นคนรักกันนะคะ แฟนคุณเขาก็ไม่ใช่ สมบัติในชีวิตของคุณนะคะ ซึ่งคุณจะมากักขังหน่วงเหนี่ยวเขาหรือว่าวางกฎเกณฑ์ตั้งกฎเกณฑ์อะไรนะคะ ซึ่งเมื่อคุณทำแบบนี้แฟนคุณก็จะรู้สึกว่าเขาอึดอัดเบื่อรำคาญมากๆ แล้วเขาก็อยากจะออกนอกลูกนอกทาง ดังนั้นนะคะ ให้คุณหัดปล่อยวางนะคะ คิดว่ายังไงก็ตามรักกันแต่เขาก็ไม่ใช่ของเรานะคะ เมื่อคุณรู้สึกว่าปล่อยวางแล้วรู้สึกสบายๆแล้ว อาการขี้หึงของคุณเนี่ยก็จะลดลงลงไปได้นะคะ และนี่ก็คือวิธีแก้โรคขี้หึงแบบง่ายๆ สาวๆคนไหนเป็นอยู่ ลองเอาเทคนิคของครูนุชเนี่ยไปใช้ดูนะคะ